หนูโทรมาออเดอร์ไว้อะค่ะ
น้องนิชา น้องนิชาใช่ค่ะ
โอ้ยวันนั้นดูพี่อีท อันนี้คืออะไรอ่ะ
ขามันเหรอ เนี่ย โอ้ขา เป็น โอ้ตีนด้วย
ปีนด้วย
เขาก็จะราดน้ำ อื้อหือ เนื้อฉ่ำๆเลยนะ ได้มาแล้วนะคะ โอ้ย ฉ่ำเลยอ่ะ เดี๋ยวราด ชิม อื้อหือ ว้าย คือน้ำลายเลยอ่ะคือน้ำลายเลยอ่ะ อืม พริกกระเทียม นะ พริกกระเทียมลิ้นอันนี้เป็นลิ้นนะนิชาออเดอร์ไว้คือแบบลิ้น รวมทุกอย่างเว้ยพริกพริกเราพริกเรา อืม น้ำลายสอคุณ มันไม่มาพริก อืม อืม ฉ่ำมาก อือหือฉ่ำมากฉ่ำมากฉ่ำจริง ฉ่ำจริง โอ้ เนื้อ เอ็นเนื้อ เอ็นแล้วก็เนื้อคุณ อ่ะ อุ้ย อ่ะ เต็มไป เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เนื้อหนัง แล้วก็ลิ้น เนื้อหนังแล้วก็ลิ้น อืม อือหือ อร่อยจริง อร่อยมาก หนูขอเป็นแบบ อย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เอาข้าวได้ไหม เอาแบบรวมอ่ะ ใช่ใช่ใช่อร่อยมากเลยอ่ะ จริงๆต้องออเดอร์เพิ่มอ่ะ โอ้อันนี้ไส้นะ พูดตายแล้ว อันนี้ไส้นะ ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่า จะอร่อยขนาดนี้ เราก็สั่งมาแค่ จานเดียวลองก่อน เป็นแบบราดข้าวเนาะ อันนี้มันอร่อยมาก เราก็สั่งเป็นแบบกับข้าวมาอีกชุดหนึ่ง อันนี้คือลิ้น ลิ้น ก็ไส้นะ แล้วก็ใส่กระเทียมด้วย กระเทียม กระเทียม กระเทียมลงไป เออจะให้ควายดูอีกให้ดูอุ้ยหก หก หกจ้าเดี๋ยวราดไปเลยจะได้ไม่ต้องหก กลัวจะหกอีกจะราดไปเลย อืม ช่วยเช็ดเลยนะ น้ำจิ้มหก อืมอืม
เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มให้ใหม่นะคะ
เนื้อ ไส้กับเนื้อ คุณดู ไส้กับเนื้อคุณดู เพิ่มรสเข้าไปด้วย ผักกาดดองแล้วก็พริก ผักกาดดองแล้วก็พริก คำนี้ คำนี้จุก จุกมากคำนี้ อ้าว อืม อืม น้ำเขาก็อร่อยอ่ะ สุดยอดมาก เออเมื่อเช้าออกกำลังกายมาแล้ว ไม่เป็นไรวันนี้กินได้ เมื่อเช้าฟิตเนสมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะ ฟิตเนสเมื่อเช้ามาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ ลิ้นลิ้นอันนี้ลิ้น คำนี้นะ อืม คุณผู้ชม มาเหอะ ไม่ไกลมาเหอะ มาเหอะ อร่อยมากอะ อร่อยมากอะ มาเหอะ มาเหอะ อร่อยจริงๆ